ไส้กรอกแดงนะ ถ้าทอดกรอบๆแบบนี้โคตรอร่อย มีหลายชื่อมากเลยนะไส้กรอกอันเนี้ย เอาไม่จิ้มบ้าง จิ้มนิดเดียวพอนะ น้ำจิ้มโคตรเผ็ด ถามว่าอมน้ำมันไหม ก็ไม่นะ ถ้าอมป่านนี้ปากผมพองไปแล้ว มันเป็นกลิ่นไส้กรอกแดงที่หาจากไส้กรอกอื่นไม่ได้อะ ข้างในกวงมาก ตอนนี้เล่นเกมอะไรกันอยู่ทุกคน แต่ช่วงนี้วิวติดเกม Genshin Impact คือภาพสวยแล้วเล่นง่ายอ่ะ ผมว่าตัวละครเขาน่ารักดีนะ มองแล้วเพลินอ่ะ แล้วล่าสุดอัปเดตมีตัวละครใหม่มา 3 ตัว คอลินตัวนี้ดีไซน์โคตรเท่ แล้วโจมตีไวมาก ผมชอบนะ เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ว่าน่าเล่น ไส้กรอกเหนียวแล้วอะเซโทสก็เท่ เป็น feel แบบเจ้าชายทะเลทรายอะโจมตีสายระยะไกลต้องชอบ Sigewinne อันนี้น้องน่ารัก เห็นเขาบอกว่าเป็นพยาบาลด้วย แล้วการโจมตีเป็นฟองน้ำอ่ะน่ารัก อันนี้ผมชอบ Genshin Impact ผมว่าสนุกดีนะ ลองไปโหลดมา